กงไหนพาไปดูหน่อยสิอยู่ตรงไหน กงเห็นผมไม่เห็น
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ นี่นี่ทางก้อนหินนี่ เห็นยัง
อ่า วางไว้ตรงนี้เลยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
อาจารย์ว่าไงดี
หม้อสะกด
หืม
หม้อสะกด
สะกดอะไรไม่รู้
ไม่รู้
ดูเรื่อง จะขึ้นไว้ให้
โดนเด็กกระถอนเขายังเปิดดูด้วยเนี่ยกะดูว่ามีทองกระแบงกันไหม
ถ้าหากว่า เอาบ้านพี่มีไม้หน้าสามไหมหาไม้หน้าสามไหม
เอาใช่ไหม
ทุบเลยแหละ
เอา ทุบเลยละ
ยาวหน่อยนะ
ไม่ต้องยาวมากเอาทักแขนนึงอะ
ซอกซอกนึง
โอ้แต่มันมีแต่ยาวๆ
อาจารย์อันนี้เราเจอ
รู้เรื่องกันนะ
เป็นหม้อนะครับ
เอาใช่ไหม
นี่เอา
เอาเอา ดูเหมือนมันเคยจมเลนจมโคลนนะ
คิดว่า
แล้วคนหยิบวางแมะไว้นะ
อืมคิดว่าคง
จะนี่ไงก็เนี่ยเขาหยิบไงเขาเป็นคนหยิบ
คงจะ ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ได้ขึ้นมานะก็นี้ก็อ่ะ
อืม
ตอนนั้นน้ำเยอะน้ำมันนี่
ด้วยความ ด้วยความกลัวก็เลยแมะไว้อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ไม่กล้าโยนโยนแล้วมันจะแตก
โอ้มันเห็นมาไล่วันแล้วไม่มีคนนั้นเนี่ยไอ้เด็กมันมาทอดแท้เขาไอ้เราก็ไม่ เดี๋ยวก่อน มันมันลอยไม่ได้หรอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สาธุข้าแต่แม่ธรณี
ไปดนตรีมั้ง
ครูบาอาจารย์แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังสังคตังโลกังกับวิทูแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าข้ามาแม่อยู่แล้วข้าพเจ้าขอเชิญแม่เปิดธรณีสารกาบดี วาง นายกนี่มา ธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพาย ธาตุทั้งสี่ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงให้ข้าพเจ้าทำได้สำเร็จสำเร็จสุขปังปสิทธิธรรมังปสิทธิธรรมัง แล้วนะ
ฮะ
หม้อมันดำ
เออเออคงนานเลยแหละ คงไรวัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังกันตังธัมมังกันตังสังฆังกันตัง สารพัดศัตรูก็ให้วินาศสันติ ทนที่ท่านว่าไว้ท่านจึงให้กูมาผลาญต้นไม้อันมีผีอันคกสีแลกระเดื่องกูจะตั้งพิธีสารพัดทำขนทวารบานประตูขุดคูและขุดบ่อปิดท่อและปิดทางปิดบึงปิดบางปิดทวารและถมสระ ปั้นรูปพระปั้นรูปเทวดาปั้นรูปภาพนานาภาคเจรจาและจอหนังขนันผีมิดีกาสังผีไต่โหงต่อโลงและโกดฝาทำศาลาและหน้ามก สีสุกไม้ไผ่กับกายทางทิศตะวันตกแมลงมุมตีอกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกกีเงาหัวพิกลหญิงชายฆ่าคนนอนกลนอนคางนอนหลับตาค้างน้ำลายไหลนองหม้อร้องเป็นเสียงค้องเรือร้องเป็นเสียงช้างกล้วยออกปีข้างๆกลายเป็นดอกบัวผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเทาเทาสำริดทองขาวแตกร้าวกระจายหัวแหวนสลายเขี้ยวงาพิการปิดพระสมุทรอุดพระทวาร ขึ้นล้านถล่มขึ้นช้างกันล่มวิผมกลางคืนนอนละเมอนอนเนื้อมันคนบ้าน้ำซับชายผ้ามาขึ้นหลังคามาขึ้นก็ออมข้าวนกเท้านกแสกบินแถกเอาฝันดันเข้าที่นอน หมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือนหมาเยี่ยมเนียดจันไลวินาศสันติสิทธิฮูลูสวาหายะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิธัมมังกันสารพัดเสนียดจันไลวินาศสันติสิทธิฮูลูสวาหายะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสังฆังกันสารพัดเสนียดจันไลวินาศสันติสิทธิฮูลูสวาหายะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมนะมัดกำจัดออกไปอย่าเข้าปูตานังปาปะคะหะนิวาลนาปะลิตตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวาลนาปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวาลนาปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัฏฐเว นะมะนะอะกออนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะ เอาบอม
หายตรงหน้า
เอาไม้มึงหล่นไปไหนวะไอ้บอม
อะไร
ไม้มึง
นั่นน่ะ
อุ้ย
เหน็บเหน็บเสื้อต่อเสื้อ โอเค
เอาฉาย
น้ำมนต์เปล่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมุหะเนยยะสมุหะคติสมุหะคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิเอกาเสติปสิทธิมิเอหิคัจฉมุมหิเปหิเปหินะมะพะทะนะโมพุทธายะ กงเอา ลงไปเอาใส่สินพันดิ มานี่มา พันรอบเลย
เอานั่นเลยใช่ไหมอาจารย์
ผูกเลย
นี่อาจารย์ทอง
มันต้องพันมือวิทองนะวิทอง
เอาพอแล้วแน่นแล้ว
อยู่เลย
อ่ะ อ่ะปล่อยปล่อยปล่อย ตาก่อน เกิดโดยนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิ เอกาเสติปสิทธิเม เอหิคัจฉมุมหิ เปหิเปหินะมะปะทะ นะโมพุทธา
ใครมาทำอะไรเล่นหรือเปล่า
พระอะไร
ไอ้เหี้ยพยัน
จริงไหม
เจ
เราเอียงยังไงกัน เป็นรอยยันใช่ไหม
พยัน
ไปหยิบดูก็รู้แล้ว
จะกลับบ้านด้วยนะ
คือผ่าน วงการมาเยอะ หมอดิน
เชียตอทะเลไม่มีขาด
เนี่ย
เอ็นทะเล
อันไหนล่ะ
ไม่มีคำว่าขาด อ่ะ ข้าพเจ้าไม่รู้นะข้าพเจ้าทั้งหลายเอาหมดนี้เลยนะข้าพเจ้าทั้งหลายเอาว่าตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร
ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
อยู่ณที่ใด
อยู่ณที่ใด
ดวงวิญญาณที่อยู่ในนี้
ดวงวิญญาณที่อยู่ในนี้
มีจริงหรือไม่มีจริง
มีจริงหรือไม่มีจริง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอปลดปล่อย
ขอปลดปล่อย
วิญญาณของท่าน
วิญญาณของท่าน
ให้เป็นอิสระ
ให้เป็นอิสระ
ไปผุดไปเกิด
ไปผุดไปเกิด
อย่าได้ถือสาหาโทษ
อย่าได้ถือสาโทษ
กับพวกข้าพเจ้า
กับพวกข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณ
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณ
ปลดปล่อยเจ้า
ปลดปล่อยเจ้า
ขอให้เจ้า
ขอให้เจ้า
จงช่วย
จงช่วย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้า
ทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้น
ถูกหวยร่ำรวย
ถูกหวยร่ำรวย
นะเอาช่วยหน่อย เอาไม้มา
มา
แรงมาแรงมา
ทอง ทอง
นี่
หนอง
เสียงใคร
หนองไอ้นี่เตียงลำโพง
เหรอ
ไอเอาเอางัวใส่รถยนต์มาแน่เลย
เอา ไปผุดไปเกิด พยันเห็นไหม เห็นปะ
ใช่ อ่านั่นแหละล่ะ
เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาไปผุดไปเกิดนะพวกข้ามาช่วยเจ้า อย่าถือสาหาโทษอย่าให้โทษให้คุณนะ อ้าวไป ไอ้
อะไรกัน
ฝังรูปฝังรอยไอ้ นี่ไง
อืมใช่ ถูกต้อง
ดูที่นี่อะไร เทียน เทียน
พริก
พริกแช่ง
มีพริก
สาบแช่งฝังรูปฝังรอยไอ้
ใช่
อ้าว ขอให้จบสิ้นกันอโหสิกรรมนะ เนี่ย
นั่นน่ะแอร์นั่นน่ะ
ใครเป็นหมอแถวนี้ เหรอ
อันนี้มาพลิกเนี่ยมาดูด้วยเนี่ยเดี๋ยวว่าไม่มี ใคร
ฝั่งลุกฝั่งลอยแข้งอีกต่างหาก
แช่งพริกเกลือ
พริกกับเกลือ ไม่รู้ทำมาจากไหน
เอาปลดปล่อยไป
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ของนะอาจารย์นะ
อโหสิกรรมกันไปของนั่นแหละ
คอง
แต่แสดงว่าเจาะจงไว้แล้ว
เจาะจงไว้แล้ว
มีชื่อเปล่าอาจารย์
พยันนะพยัน
ยันลอยน้ำไหม
พริก มีเม็ดพริก
พยันสองข้างเลยเว้ย
นะ
นี่ไงเชือก โอ้เชือกปอปั้นด้วยเห็นไหมแล้วมันจะขาดได้ยังไงล่ะ บอกแล้วคนทำเขาต้องรู้วิธีการทำเขาจะทำยังไง
ก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นนั่งยาง คือขาด
อ่ะไอ้บอมเอามีด เหรอ
อันนี้มาพลิกเนี่ยมาดูด้วยเนี่ยเดี๋ยวว่าไม่มี ใคร
ฝั่งลุกฝั่งลอยแข้งอีกต่างหาก
แช่งพริกเกลือ
พริกกับเกลือ ไม่รู้ทำมาจากไหน
เอาปลดปล่อยไป
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ของนะอาจารย์นะ
อโหสิกรรมกันไปของนั่นแหละ
คอง
แต่แสดงว่าเจาะจงไว้แล้ว
เจาะจงไว้แล้ว
มีชื่อเปล่าอาจารย์
พยันนะพยัน
ยันลอยน้ำไหม
พริกมีเม็ดพริก
ขยันสองข้างเลยเว้ย
แหละ
นี่ไงเชือก โอ้เชือกปอปั้นด้วยเห็นไหมแล้วมันจะขาดได้ยังไงล่ะ บอกแล้วคนทำเขาต้องรู้วิธีการทำเขาจะทำยังไง
ก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นนั่งยาง คือขาด
อ่ะไอ้บอมเอามีด
แนะนำว่าไงล่ะ
เพราะผมซ้อมเรืออยู่ตรงนี้
เหรอ
เข้าไฟเลย
อืม
เออ
มันจะติดเหรอ
นั่นแหละสิ
มันก็จะได้แบบ
อาประอาประพิษเอาไป
อะไร
เอา
อบแห้งมาประพิษก่อนก็ได้
เผาไฟก็เผา
ไม่ใช่ถ้ามันจะไป
แต่ถ้าเผาไฟมันก็ต้องสัมมาที่ไหนสัมไป อีก
ทำมาที่ไหนไปที่นั่นอีก
กลับไปหา อืม
นะ
กลับไปคนทำ
โอ้โห
มันก็จะกลับไปหาเขา
ทำมาทำไปอะ
คนทำเจ๊งชิบหายไว้ปวงอีก
แล้วก็จะทำทำไม ถ้าเขามาให้คน
เขาโกรธเกลียดกันอย่างขนาดหนักกันเนี่ย
ใช่
เอาน้ำมนต์ไหม
รู้จักอยู่นะ
แล้วถ้าเขาไม่ตั้งใจทำแล้วเขาจะมาทำขนาดนี้ทำไม อ่ะ
ที่ทำเหมือนแบบ
อ่ะ
สาบแข็ง
สาบแช่ง
สับแทง
สาบแช่ง
สองสองร้อย
โอ้โหฝั่งลูกฝั่งรอยพริก เกลือ
คงเกลียดขนาดหนักเลย
ปิดยันด้วย
ปิดยันมาซ่องยันเลย
ล็อกไปเลย
บ่อทะเลอีกฮะ
กันไม่ให้ใครมาถอนเลย
นี่ถ้าเกิดคนอื่นมาทอดนี่เป็นไงบ้างอาจารย์ถ้าเกิดใครมาเปิดเล่นเงี้ย
ทุก
เอายังไงเนี่ย
ฮะ
อาจารย์แนะนำไงถ้าอาจารย์แนะนำอ่ะ
เออเออถ้าแนะนำ
โอ้
ถ้าเผาก็จะบาปนะ
แล้วถ้าลอยน้ำ
ถ้าลอยน้ำมันก็จะไม่ไปมันก็จะอยู่
ตรงนี้อะจมจมตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ตรงนี้
อาจารย์ก็เอากลับบ้าน
เอากลับไป กูไม่ได้คู่กรณี ฮะ
เอาไปทิ้งยืดนะ
จะไปยังไง
อย่าไว้ตรงนี้
ลองแนะนำ
มารถไอ้บอมไอ้บอมมันกล้าเอาขึ้นรถเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่งั้นผมก็ใส่ถุงไปได้หมดแหละ
ฟังไหม ไว้วัดไหมปล่อยวัดไหมอาจารย์
กล้าใส่รถมึงเหรอ
ไม่ใช่ว่ารถใครก็ได้
มอไซค์อ่ะมอไซค์อ่ะได้
เฮ้ย อย่ารถใจก็ได้
ฮะ
มอไซค์อ่ะได้
อย่ารถใครก็ได้อย่ารถใครก็ได้
เอาอาจารย์ทองเดี๋ยวรับเป็นติดเอกสัปเหร่อ
ใส่ทุ่งแล้วก็ใส่รถมอไซค์
เดี๋ยวก่อน
นั่นแหละมีอย่างเดียว
ไอ้นี่ก็คือ
ไปหามีดคมๆมาตัด เทียนห้าเล่มใส่สิ้นนั้นออก
อาจารย์ผมว่ามันของใหม่
ไม่ใหม่
หรือมันนานแล้ว ดูยังไงอาจารย์
คนที่ทำมามันจะได้นั่นไงถ้าถ้าถ้าตัด
ไม่ใหม่หรอก เอา
ใส่ถุงใส่ถุง
แหวกดิ
เมื่อกี้อะไรขาวๆไปในเลือดเทียนน้ำมนต์
ไอ้นั่นไงเทียนเขาหยดเทียนใส่หม้อเลย แสดงว่าต้องเป็น ระดับอาจารย์
เนี่ยนะ
ที่ทำเนี่ย
ทำจริงอาจารย์ก็ทำได้ไหม
ได้
หรือถ้ากูทำกูก็ทำแบบนี้แหละ
โห
หรือกูหนักกว่านี้ก็ได้
กูหนักกว่านี้ก็ได้เนี่ย
เทียนแดง
ไอ้เฮีย
นั่นก็คน
สันนิษฐานว่าไงอาจารย์สื่อได้ไหมหรือไม่ได้แบบนี้
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้หรอก
เพราะไม่มีไม่มีพี่อยู่เลย
ไม่มีผีอยู่
มีแต่ของ
ใช่
แล้วเรื่องมันมันจะเข้าตัวเราไหมหรือไม่เข้า หรือเข้าตัวของคนที่ทำนี่แหละโดนนี่แหละ
คือ
อืม
ฝั่งรูปสามรอย สาบแช่ง
เออ
ทำไมมันต้องมาไหว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ทุ่งน้ำตาลแล้ว
นู่นไม่ใช่ ไม่มีแล้วหมดแล้วหรือว่าต้องให้โกยพริก <laughs> กงจะเอาไปตำน้ำพริกเปล่าล่ะ
ไม่เอาครับไม่เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดรวมตัวสองเรื่องนะผมก็ล้างล้างล้าง
น้ำมันเทใส่เข้าไปด้วยหน่อย
ถ้าเจอพยันผมก็ไม่เอาแล้ว
นับเลยนะ
ต้องจับแน่ยังไงก็ต้องยึดเลย
อ่ะน้ำมันเทใส่เอารัดเข้าไปหน่อย
โอ้โหเนี่ย เข่าของแท้ ของแท้
อาจารย์สรุปทิ้งนะ
ทิ้งเอาทิ้งนะ ไปเกาะอยู่หน้าวัดไอ้บอมเปล่า
จมไหม
ไม่จมหรอก
ลอย
จะลอยจะลอย
น้ำยังไม่ได้เข้า
ปิ่มปิ่ม
จะลอยปิ่มน้ำจะลอยใต้น้ำ
มันมันมันไปลงตกไปแล้วเดี๋ยวเขาไป
จะลอยใต้น้ำ
น้ำมันไอ้นั่น
เอาอาจารย์แล้วเคสวันเนี้ย ที่ผมให้อาจารย์มาทำนี่คือเราเจอหม้อนะอาจารย์นะ
อืม
เจอหม้อแล้ว ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นเป็นเป็นหม้ออะไรนะอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์ก็ทำพิธีไปแล้วช่วงที่อาจารย์ดึงขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ เห็น
มันต้าน มีตัว เขาใส่ของไว้
แล้วทำอาจารย์ทำอะไรต่อทำพิธีทุบใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วพอพิธีทุบนี่พอเปิดมานี่มีอะไรบ้างครับอาจารย์ในในนั้น
มีมัด มัดรูปมัดรอยด้วยเทียนแดง ห้าเล่ม มัดด้วยสายสิญจน์ น่าจะเป็นสายสิญจน์มัดตาสั่ง ถ้าไม่ใช่สายสิญจน์มัดตาถังอะทำไม่ได้หรอก
คือสายสิญจน์จากศพ
ใช่
น่าจะไปเก็บมาจากเมนที่วัดอะไรอย่างงี้ได้ป่ะครับอ่า
ใช่ น่าจะเป็นสายสิญจน์มัดตาสั่งยิ่งถ้าได้เป็นสายสิญจน์
ตายโหงด้วยป่ะ
ไตโหงด้วยแล้วยิ่ง
คลัง
แรงยิ่งขลัง ส่วนใหญ่แล้วคนต้องเป็นหมอไม่ใช่หมอทำไม่ได้
และมีพระ หมอในสัปเหร่อหรือว่าต้องเป็นหมอที่มีวิชา
หมอที่มีวิชา
อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับ ท่านผู้ฟังไหมครับใน อี พี นี้ในเคสนี้นะครับที่เกี่ยวกับ การไปทุบหม้อ เราเรียกว่าหม้ออะไรครับเนี่ยหม้อเนี้ย
หม้ออันนี้ก็คือ อาจารย์พูดตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะมานี่แล้วเขาเรียกหม้อสะกด
ครับ อ่า
หม้อสาบแช่ง
หม้อสาบแช่ง
อ่าหม้อสะกดก็คือหม้อสาบแช่งนั่นแหละ เห็นลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นหม้อสะกด
ครับผม
ส่วนใหญ่ เขาจะใช้ อ่าผ้ายันสีแดงอาจารย์ถึงได้ถามว่ามันเป็นเชือกขาวหรือเชือกแดงผ้ายันสีขาวสีแดงถ้าผ้ายันสีแดงเขาก็จะใช้เชือกปอเชือกป่านหรือเชือกกล้วย
ครับ
ถ้าผ้าสีขาวเขาก็จะใช้ อ่าป่าน
ครับผม
อ่า แล้วก็อยากจะฝากท่านผู้ชมใน อี พี นี้ไว้ว่า บุญน่ะ ที่ได้บุญกุศลสูงเลยก็คือการอภัยทาน
ครับ
นะเป็นทานที่มีบุญกุศลสูงส่ง เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาไปอาฆาตแค้น เราไปเครียดแค้นใครอาฆาตใครใครทุกข์
ให้อ
เราทุกข์ เพราะว่าคนที่เราอาฆาตเขาเขาไม่รู้หรอก
ครับผม
อ่า
อ่า ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ
อ่าใช่
โอเคครับผมขอบคุณนะครับที่ รับชมรับฟังนะครับ